นะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ครบ เราลงมา อันนี้คือสถานที่ พอเข้ามาข้างในนี้จัดได้ โอ อาร์ ดี ดี ดีเหมาะสม แต่องค์ประกอบนี้ไม่เหมาะสม ขออภัย หนึ่งโต๊ะของกรรมการผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดชูกรรมการนะ แต่โดยหลักของการเขาจัดนะครับ กรรมการจะอยู่แยกส่วนของของของโต๊ะ ถ้าไม่แยกส่วนก็คือเราหาอะไรยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้กรรมการไม่ได้ให้เกียรติกรรมการนะ เพื่อกรรมการก็จะได้มองเห็นองค์ประกอบทั้งหมดครับ องค์ประกอบอะไรเดี๋ยวผมจะบอกว่าองค์ประกอบอะไรนะครับ อาจจะยกขึ้นไม่ได้เกียรติ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ก็ถือว่าโอเค พวกเราจัดได้เหมาะสมนะครับ แต่องค์ประกอบที่ผมจะพูดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัวน้องนี้ ผู้ปกครองให้จัดแยกออกไป ผมจะพูดว่าทำไมถึงว่าจัดแยก เดี๋ยวมันผมจะพูดว่าสิ่งต่างๆที่เราอยากได้คะแนนจากกรรมการ ผมจะพูดในเรื่องของสถาบันครอบครัวของเด็กด้วยนะครับ ด้วยอีกสถาบันหนึ่งที่น้องก็พูดถึงก็คือในเรื่องของศาสนา พระน้องเขาก็พูดถึง เราต้องเชิญน้องพระเข้ามาจัดเวทีน้องอยู่ตรงนู้นจัดเวทีพระ พระก็ยกขึ้น แล้วท่านก็เข้ามานั่ง นึกออกไหมฮะ พระยกเวทีขึ้น ยกเวทีขึ้น แล้วเอาไอ้เนี่ยธรรมะหรืออะไรนี่ โต๊ะเก้าอี้ของท่านเนี่ยเอามาวาง ท่านก็เชิญท่านมาไว้ ไม่ใช่ท่าน นิมนต์ท่านมานั่ง เดี๋ยวกรรมการพวกนี้เขาเห็นเขารู้นี่เขาจะไปกราบพระเองเขาจะไปปรากฏมานั่งกราบพระ อันนี้เมื่อเช้านั่งมาห่วย จะไปไหนดี ก็ต้องมากราบพระ อันนี้คือองค์ประกอบหนึ่ง องค์ประกอบของผู้ปกครอง องค์ประกอบของพระอยู่ตรงไหน ต้องดูให้เหมาะสมด้วยนะ พระต้องสูงกว่ากรรมการด้วยนะ พระเนี่ยต้องสูงกว่ากรรมการ โอ้ พอผมพูดว่าพระต้องสูงกว่า ยกแมนธรรมาสน์มาเลยไปอย่าง ไม่ใช่นะ เราต้องจัดเอง ไม่ใช่ยกธรรมาสน์มา รู้จักธรรมาสน์ไหม ที่เขาท่านเทศน์น่ะ นั่นคือธรรมาสน์นะครับ งั้นพระต้องอยู่ก่อนนะครับ นี่องค์ประกอบชาติครอบครัวสถาบันครอบครัวสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องยกขึ้นมาแล้ว อันนั้นได้แล้ว ทีนี้หลักในการจัดของเรากรรมการโอเค ชี้กรรมการโอเค องค์ประกอบที่จะเชิดชูน้องคนนี้ก็คือผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายแหล่เมื่อเช้านี้เราเชิญเข้ามาทำอะไร เนี่ยเชิญเกษตรอำเภอเนี่ยมาทำอะไรมานั่งปวดฉี่ โดยที่เราไม่ได้ให้เขาทำอะไรเลยเชิญมาทำอะไร เราฟังตรงนี้นะ คนที่เราเชิญมาเนี่ย คือคนที่มาเกี่ยวข้องกับตัวน้องเพื่อที่จะมาพูด มายกยอน้องคนนี้ ว่าน้องคนนี้เขาไปทำอะไรเกี่ยวกับอำเภอ น้องคนนี้ไปทำอะไรเกี่ยวกับพระ น้องคนนี้ไปทำอะไรเกี่ยวกับอบต น้องคนนี้ไปทำอะไรเกี่ยวกับส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการศึกษา หรือเกี่ยวกับประเด็นหัวข้อที่น้องเขากำลังโชว์อยู่เนี่ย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  อันนี้ถูกต้องที่เอากกตเนี่ยมาเนี่ยถูก เพราะว่าน้องเนี่ยก็คือในเรื่องของสภานักเรียน นั่นคือถูก แล้วคนที่เชิญเข้ามาเนี่ยควรจะมานั่งข้างหน้านี้ ไม่ใช่ให้เขามานั่งหลัง ก็ไปนั่งอยู่ทำไมข้างหลังนั่น เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาเนี่ย แบ่งดูแลเขาข้างหน้านี้ นี่ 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 คนสำคัญที่เชิญเลยไล่ไปเลยเนี่ยวาง วางไว้เลยเนี่ย ไล่ไปเลยเนี่ย ไล่มาเลย มีรายชื่อ มีอะไรให้เขายิ่งดี เขามานั่งหนึ่งสอง เอาหัวหน้าเขานั่ง เขามีผู้ติดตามก็ให้เขาไปนั่งหลัง ไม่ใช่ให้เขาไปนั่งหลังอยู่อย่างนั้น ครูมานั่งข้างหน้าอย่างเงี้ย นะครับ ผู้มีเกียรติอยู่นี่ให้หมด อยู่นี่ให้หมด นะครับ แล้วมันก็จะเป็นรูปแบบของเขาเอง นะครับ นี่คือการจัดนะครับ ครู ครูของเราถ้าไม่นั่ง เราก็ช่วยกันดู ดูแขกให้มาเข้า ให้มันเต็ม อย่าให้มันว่างเหมือนเมื่อเช้าเนี่ย ครูจัดดูแลอยู่ข้างนอกก็มีอะไรต่างๆ ก็จัดช่วยดูแล นักศึกษาวิชาทหารมีไว้ทำอะไร ทำไมไม่เอามาจัดครูจัดแขกจัดรถจัดอะไรต่างๆที่เขามา ประโยชน์จากนักเรียนเรามีเยอะแต่เราไม่เอามาใช้ ครูเราก็เยอะเหมือนกันแต่ครูเราไม่ช่วย อันนี้ขอโทษนะที่พูดอย่างนี้ นะครับ พวกเราไม่ ไม่ ไม่ช่วยกันเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ ดูรู้เลย นะครับ แต่ถ้าเราจะต้องเข้าใกล้กว่านี้ เราจะต้องลักษณะของเป็น ต้อง ต้องไม่ใช่แบบนี้ ต้องไม่ใช่แบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีการ วิธีการเมื่อเช้านี้มันเยินเยอะไป เยินเยอะไปตรงไหน ถ้าเราเชิญแขกผู้มีเกียรติคนใหญ่สุด สมมติว่าเอาใหญ่สุด เอาสมมติว่านายอำเภอมาเป็นประธานให้ สมมุตินะ สมมุติ ถ้าเป็นประเมินในระดับ ระดับกลุ่มจังหวัด อันนี้ต้องประเมินอยู่แล้ว ส่วนที่หนึ่ง เราควรจะเชิญก็คือหนึ่ง ผอ.เขต ผอ.เขตเนี่ย ท่านไม่มาท่านก็จะมอบ มอบใครที่เป็นตัวแทนมา มาพูด คนที่เกี่ยวกับการศึกษาเท่านั้นถึงพูดได้ คนที่พูดแล้วมันไม่เกี่ยวกับน้อง ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนไม่ต้องให้พูด มันเสียคะแนน ให้มาเป็นเกียรติเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่พูดวันนั้นก็คือมันต้องพูดให้น้องคนนี้ ไม่ใช่พูดประวัติตัวเองตั้งแต่บรรจุอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อย่าอะไรที่เขาจะไม่พูดบรรจุที่ไหนเนี่ย ก็สคริปต์ไง เตรียมให้เขาเลยสคริปต์ท่านครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะพูดเอง น้องวราพรอย่างนั้นเคยไปช่วยอย่างนั้นอะไรก็ได้พูดยกน้องคนนี้ให้ได้ พูดยกน้องคนนี้ให้ได้ ที่มันเกี่ยวข้องนะ ที่เกี่ยวข้องต้องยกเนี่ยอย่างผอ.เก่าเนี่ยรู้เด็กคนนี้พูดได้ คนกล่าวต้อนรับ ถ้าจะเป็นผอ.ก็ได้ กล่าวชื่นชมผอ.เขตหรืออะไรต่างๆก็ได้ เราเปลี่ยนกันเอานะครับ ก็คือเกี่ยวกับการศึกษานะครับ เกี่ยวกับการศึกษาเราเท่านั้น คนที่พูดแล้วเราต้องเอาสคริปต์ให้เขา ถ้าเกิดเราเชิญเข้ามาแล้วจะให้เขาพูดต้องสคริปต์ เพราะฉะนั้นไม่ควรเกินสามคน ไม่ควรเกินสามคนด้วยนะครับ แล้วก็เชิญที่เขามาพูดเนี่ยใช้ได้ แต่เอาสคริปต์ให้เขาเน้นๆหน่อยว่าที่เรามาตรงนี้ต้องชื่นชมว่าเด็กคนนี้อย่างนี้ก็พอ ไม่ต้องไปไล่ ยาวให้มันไปเอาแค่นั้นพอนะครับ ทีนี้ในรูปแบบของเมื่อเช้า เด็กของเราเริ่มจากปุ๊บแล้วก็กล่าวต้อนรับกล่าวอะไรต่างๆปุ๊บแล้วก็ดู วี ที อาร์ ก็จบพอน้องอย่าเพิ่งไปแสดงความสามารถ ให้กรรมการก็พูดก่อนนี่กรรมการก็มาอยู่นี่รอจะพูดอยู่ เอาจนคนหายหมดแล้วจะไปเรียนทหารอากาศที่ไหนนะครับ มันก็ต้องคนมาทั้งหมดที่เขาพูดให้เข้าใจวัตถุประสงค์ว่าที่เราจะมาเพื่ออะไร มาพูดกับเด็กมาประเมินเพื่ออะไรทำอะไรยังไง คิดถูกแล้วพวกเราเชิญทั้งหมดทุกคนมาร่วมเพื่อเป็นเกียรติ ก็คือประธานสายเขตแล้วเชิญมาถูกต้อง ถูกต้อง องค์ประกอบใหญ่เท่าไหร่ได้ยิ่งดีเพื่อมาชูน้องกับมาชูโรงเรียนของเราเนี่ย เนี่ยทำยังไงก็ได้เชิญที่สุด มาเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบเมื่อเช้านี้เริ่มจากตัวเด็ก แต่พิธีกรโอเคใช้ได้เก่ง พิธีกรแก้ปัญหาเป็น พิธีกรพูดชัดเจน มาพูดในเรื่องของการแนะนำแขกก่อน โอ้มันต้องเอาละเอียดขนาดนั้นนะ แนะนำแขกเนี่ยเอาเฉพาะด้านหน้านี้ก็พอ เนี่ยเอาเฉพาะด้านหน้านี้ที่เราเชิญมาเนี่ยก็พอ ไม่ต้องโอ้นายตัวนั้นนู้นกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ไม่ต้อง เราจะต้องแก้ปัญหาเองตรงนี้เอาเฉพาะตรงนี้ก็พอเนี่ยเนี่ยถ้าไม่มีก็คือตัดแค่นั้นพอเราเตรียมเราเตรียมเตรียมอะไรเตรียมสคริปต์ไว้ให้ให้ให้เด็กเข้าใจว่าคือเด็กเขาต้องแก้ปัญหาแต่เมื่อเช้าเด็กเขาแก้ปัญหาเป็น แต่เวลาเราปริ้นรายชื่อกรรมการรายชื่อแขกผู้มีเกียรติมาเนี่ยบางทีเด็กเขาก็อ่านตามอ่านตาม ถ้าจะให้ลุยให้สวยก็ไล่ตามลำดับเลยหนึ่งสองสามสี่ปั๊บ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 นี่ไล่ไปนี่ตามสเต็ปเลย แล้วกรรมการไม่ต้องแนะนำกรรมการเขาจะแนะนำตัวเองเองแล้วก็จะแนะนำให้บางที่ก็จะแนะนำกรรมการให้เลยเดี๋ยวกรรมการก็ต้องไปแนะนำสับอีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเอาเฉพาะแขกผู้มีเกียรติของเราก็พอนะครับและอีกท่านอื่นก็พูดใช้วิธีการที่มาเป็นเกียรติตรงนี้ต้องกล่าวขออภัยที่ไม่แนะนำก็ว่าไปก็แล้วแต่วิธีการของเรานะครับแต่เอาคนใหญ่ๆให้กรรมการเขารู้เพื่อเป็นการถ้าพูดตามภาษาบ้านเราคือกดดันกรรมการว่านี่คือสิ่งที่เราทำนั้นคือทุกคนมายอมรับมาเซ็นลายเซ็นทุกคนรับว่าน้องคนนี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเราเนี่ยมาลายเซ็นมาเซ็นตัวเราปั๊บทีนี้เวลาเริ่มมาปั๊บน้องคนนี้ลำเมื่อกี้เนี่ยลำตรงนี้เมื่อกี้นี่ไม่อยากตำหนิเลยครูที่ลพบุรีเนี่ยทางด้านเทคนิคในเรื่องของถ่ายภาพถ่ายอะไรเยอะแยะผมว่าครูลพบุรีเนี่ยเบอร์หนึ่งแม้กระทั่งผมก็ยังเอาไปช่วยที่เขตเลยแต่พวกเราไม่เอาความสามารถของครูมาใช้นะครับมันมีเยอะแยะเลยครูเราเนี่ยที่มีความสามารถในเรื่องของการถ่ายภาพทำวิดีโอยิ่งกว่านี้เลยและไอ้ลำตรงนี้ลำนี่น้องก็คือมันมีอยู่ตั้งแต่กี่คนเมื่อเช้านี่ครูครูนาฏศิลป์ไหนใครครูนาฏศิลป์
หกคนค่ะ
หกคนใช่ไหม
ค่ะ
หนูหกคนนี้อันนี้ถูกต้องคุณครูเด็กคนนี้จะต้องแต่งตัวให้ต่างจากเขาเด็กคนนี้
ค่ะ
ให้แต่งตัวต่างจากเขาเพราะว่าตอนนี้คือเราต้องต้องต้องดูเด็กคนนี้อยู่เพราะฉะนั้นเด็กหกคนตรงนี้คือแต่งตัวแบบนี้ถูกต้องแล้วแต่เด็กคนนี้จะต้องต่างต่างจากเด็กคนทั้งทั้งกี่คนเมื่อกี้หกคนใช่ไหม
หกคนรวมเขาค่ะ
อ่า แสดงว่านี่ไม่ได้ซ้อมใช่ไหม
สอง
ซ้อมซ้อมทำไมมันย่อนคนละแยะแยะอย่างนั้นนะผมว่านาฏศิลป์ลพบุรีนี่เบอร์หนึ่งนะแต่ผมเห็นเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยไม่สมกับรองตุ๊กเลยผมจะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมน่ะแสดงว่าอันนี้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 ขออภัยนะแนะนำแบบนี้แบบตรงๆนะคุณครูนะ
ค่ะ
อ่าแบบเห็นเมื่อเช้าไหม
เห็นค่ะ
เอ่อแสดงว่าลำคนละกรใช่ไหม
ค่ะ
เออคนละกรอันหนึ่งเสียงอีสานอีกคนหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์เนาะเออเข้าใจคุณครูเนาะอย่ามัวแต่ไปทำโคกหนองนาเลยไปนั่งข้างหลัง ขอขออนุญาตนอกออกนอกนะอย่าว่ากันนะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ขอให้แต่งกายให้ให้ต่างเขาเพราะว่าสายตากรรมการเนี่ย เขาจะจ้องไปที่เด็กคนเดียว เมื่อกี้นี้ผมถามว่าเด็กคนไหนวะ ถ้าเกิดว่าสายตาผมตั้งแต่สมัยตอนผม ยังยังหนุ่มๆอยู่เนี่ยผมไม่บอกเลยคนนี้นะโอ้ทำไมมัน แต่ตอนนี้มันมองใครไปเบลอไปหมดแล้ว กรรมการที่เขามาเนี่ยไม่ต่างจากผมหรอกครับ ไม่ต่างจากผมที่เขามองเนี่ยเมื่อกี้ผมมองไม่ออกว่าเด็กคนไหนวะ เราต้องจ้องบางทีบางทีรู้อยู่มันไปตรงไหนแต่เวลามันรำปั๊บมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปแล้วมันคนไหนวะมันเหมือนกันไงนึกออกไหมฮะสายตามันเบลอๆแล้วมองเหมือนคนเออคนนี้ คือคือเวลาอะไรต่างๆก็ช่าง เวลาทำอะไรที่เป็นกลุ่มบอกเลยนะหนูคุณครูบอก อะไรต่างก็ช่าง ถ้าจะให้เด็กคนนี้มีใครเก่งกว่าเด็กคนนี้จะต้องซอฟลงเพื่อชูเด็กคนนี้เท่านั้น นึกออกไหมฮะ ไอ้หนึ่งลำอย่างสวยเลยว้าวปุ๊บปุ๊บคนเขาจะไปจ้องแต่ลำที่สวยเพราะฉะนั้นเราต้องซอฟไอ้ตัวที่สวยให้ตัวนี้โชว์ ต้องให้ตัวนี้โชว์คนเดียวเท่านั้น นะครับ ไม่ต้องลำเดี่ยวเอาเป็นกลุ่มอะถูกต้องแล้วถูกต้องแต่ถ้าเขามีความสามารถพิเศษลำเดี่ยวได้จะดีมากไปอะไรต่างๆได้จะดีมาก อันนี้อันนี้คิดถูก คิดถูกที่ลำเมื่อกี้นี้ การเริ่มต้นทุกอย่างทุกกิจกรรมขอให้เอาคำว่าเทิดพระเกียรติลงมาอยู่ตรงนี้ให้หมด หนึ่งเด็กเขาลำเทิดพระเกียรติเมื่อเช้านี่ถูกต้องเลย อันนี้ชื่นชม เยี่ยม เพลงพระราชนิพนธ์เด็กทำถูกต้องครับ ถ้าเขาได้สองเพลงสามเพลงได้ยิ่งดีมันเป็นการแสดงความสามารถของเด็กนักเรียนคนนี้ จะเอามาตรงไหนก็ได้ต้องมาชูให้เด่นหน่อยต้องชูทุกอย่างที่ต้องชูคนนี้ก็คือต้องเป็นนางเอกเท่านั้น นะครับต้องเป็นนางเอกเท่านั้นลำเมื่อกี้นี่ก็ถูกลำให้เขาสวยๆต่อไปนี้ต้องเอาแบบเนิบๆพร้อมกันสวยๆงามกรรมการเห็นทั้งหมดปั๊ด ครู นาฏศิลป์ของโรงเรียนคือคักแท้ อันนี้เมื่อเช้ากันเนาะคนหนึ่งซ้ายขวาแงะคนหนึ่งอะไร ขนาดผมไม่เป็นนาฏศิลป์ผมเป็นครูพระนะ ผมยังดูรู้ นะครับยังดูรู้เลยว่าอ๋อนี่ขาดการฝึกซ้อมแน่นอนแต่ชุดอะไรจะสวยเพราะนั้นเปลี่ยนตัวน้องเปลี่ยนตัวชุดให้สวย นี่คือองค์ประกอบเมื่อเช้านี้นะ สามก็คือ เด็กคนนี้เขาเก่ง แต่พวกเราเนี่ยคุณครูเนี่ยลำดับรางวัลไม่ถูก อันไหนควรจะอยู่ข้างในอันไหนควรจะอยู่ข้างนอกหนูไม่รู้เลยคุณครูไม่รู้เลย ใช่ไหมพอปัญญา นี่นะดีนะพอมีปัญญาใช่ไหมผมด่าแล้วก็เลยไม่มีปัญญาไง ท่านเกษียณแล้วถ้ามีปัญญาเนี่ยผมด่ากว่านี้นะ
ก็ติติในไลน์มาครั้งหนึ่งแล้วครับ แต่แต่แกจะอยู่หลังผม ผมบอกว่ายกสูงขึ้น
อ่า ตรงนี้ถูกนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ฮะ ลำดับขั้นเห็นไหม อ่านี่นี่นี่ ภาพตรงนี้เด็ก เด็กเขาได้ ได้รางวัล เราควรจะไปชูเด็กคนนี้ ยกอะไรต่างๆมีรูปพระเทพรูปต่างๆจัดเทิดพระเกียรติให้เขาสิ มาอันเนี้ยอันเนี้ยอยู่ทำไมตรงนี้ ทำไมไม่เริ่มจากตรงไหนเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมล่ะ อ๋อพอผมเห็นตรงนี้ปุ๊บทุกคนอ๋อใช่ไหมใช่ไหมฮะ อืม ไอเด็กที่ได้โครงงานคุณธรรมเนี่ยเอาไปอยู่ด้านหลังก็แล้วแต่รูปแบบวิธีอันนั้นสมควรเอาให้อยู่ข้างใน อันนี้แยกออกอย่าไปทำอันนี้ก็ถูกแล้วแต่ทุกอย่างให้เด็กได้พูดได้แสดงออกตรงนี้อย่าไปไปติดป้ายกรรมการอ่านเอา มันไม่ใช่ประเมินปกตปน ที่พวกเราทำเนี่ยคือตอนนี้ต้องชูเด็กก็คือเด็กต้องนำเสนอทั้งหมดแล้วก็เอาเพื่อนเนี่ยมา support คุณครูมาพร้อมทั้งหมด เขาเนี่ยอยากต้องการดูไหมเขาเด่นในเรื่องของการพูดการนำเสนอเห็นไหมเขาพูดเขาพูดได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมให้เขาได้พูดตลอด เด็กคนนี้สามารถมีปัญญาไหวพริบถามตรงนี้เขาตอบถามนี้เขาตอบกรรมการเขาไม่อะไรมากมายเพียงแต่ถามปั๊บเด็กตอบเขาก็ชื่นชมแล้วถูกไม่ถูกเขาก็มันอีกอย่างอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เด็กเขาได้แสดงออกต่อหน้าของเราวันนี้เพียงแต่คุณครูไม่ชูเขาเท่านั้นเอง นะครับอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ตรงนั้นถ้าเพื่อนตอบไม่ได้เด็กเข้าไปเสริม คุณครูไม่ต้องก็คือเราต้องสอนเด็กให้เข้าไปเสริมกันให้ได้ เด็กเท่านั้นที่ต้องไปช่วยงานพระราชทานถ้าอยู่ตัวเด็กให้เด็กเป็นคนเดินเรื่อง ทั้งหมด ครูคอยดูแลว่ากรรมการเขาจะขยับไปตรงไหนอะไรยังไง เสริมเพิ่มเติมตรงไหนต้องขาดต้องดูแลต้องใส่ใจกรรมการมีห้าคนคุณครูมีอยู่แปดสิบคนก็แบ่งคนละสิบคนก็ได้ไม่เห็นเป็นไร ครูบางคนกรรมการอยากจะเข้าห้องน้ำเขาปิดจะตายห้องน้ำตรงไหนเขายังไม่ได้ไปเลยผมนั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาออกไปโอ้เขาก็เห็นนะเพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเกี่ยวกับโรงเรียนของเราเนี่ยมันต้องสะอาดสะอ้านทุกอย่างเข้าไปตรงไหนปั๊บมีความประทับใจ แม้กระทั่งห้องน้ำ นะครับ มันจะเป็นองค์ประกอบของเราเลยโอ้เขาจะมาโรงเรียนลพบุรีที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยมันจะเวลามันเสมอกันมันจะถูกตัดสินด้วยพวกนี้แหละ มันจะถูกตัดสินด้วยภาพนี้แหละอย่างน้อยก็คือมีคำว่ารัชมังคลาภิเษก อย่างน้อยเราต้องดูว่าโอ้เด็กคนนี้เขามีความสามารถรอบด้านจริงๆนะครับอีกอย่างก็คือลืมพูดในเรื่องของไอ้อะไรนะ วิชาการของเขาเมื่อกี้เนี่ยตอบให้มันเยอะกว่านี้หน่อยวิชาการสุดท้ายคือเขาสรุปสรุปก็คืออ่าต้องสรุปไว้ว่าเกรดเฉลี่ยเขาเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่มสี่เทอมหนึ่งเท่านี้มสองสี่เทอมหนึ่งสองเทอมสองเท่านี้มห้าเทอมหนึ่งเนี่ยเทอมหกเทอมสรุปเกรดเฉลี่ยทั้งหมด สามจุดแปดห้า ก็ว่าไป เพราะเด็กคนนี้เกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้ว นะครับเขาให้แค่ สองจุดเจ็ดห้า นี้มันต้องไป สามจุดเจ็ด สามจุดแปด เพราะฉะนั้นฝากสรุปให้ด้วย ข้ามไปลืมนึกถึง วี ที อาร์ วี ที อาร์ ของเราที่นำเสนอเด็กอะยาวไป ให้พูดเกี่ยวกับลงบุรี ให้พูดเกี่ยวกับโรงเรียนลงบุรีก่อน เสร็จแล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเด็ก พูดพื้นฐานลงบุรีเสร็จแล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเด็ก อะไรที่มันเป็นผลงานของเด็กที่อยู่ข้างบนไม่ต้อง เพราะว่าเด็กจะต้องมาแสดงอยู่นี่อยู่แล้ว เด็กต้องมาพูด ถ้าเกิดเขาเห็นตรงนั้นแล้ว เขามาเห็นตรงนี้เขาจะฟังอยู่ทำไม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆที่เอาเข้ามาตรงนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่อยู่ในในนี้ของเด็กนักเรียนเพื่อให้เขาดูว่าพื้นฐานทั้งหมดรอบๆที่ที่จะเป็นองค์ประกอบของโรงเรียนแนะนำเรียนแล้วก็ตัวเด็กนักเรียน นะครับ แล้วก็มา ให้เด็กโฟกัสตามผลงานของเขาทั้งหมดไอเด็กผลงานที่มันเด่นอย่าเพิ่งไปพูดถึง เดี๋ยวเด็กเขานำเสนอเอง เพราะฉะนั้นรูปแบบตรงนี้คือเราต้องโชว์เด็ก เด็กจะต้องนำเสนอเองเท่านั้น ฝากให้ท่านได้ทำอย่างนี้แยกออกนะครับ ทีนี้ ทีนี้เกี่ยวกับสถาบันครอบครัวที่ผมพูดถึงคุณแม่ สุดท้ายเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่ได้คุณแม่ยังไม่ได้มีไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้นให้คุณครู หรืออะไรต่างๆไปสร้าง story ของคุณแม่คุณพ่อมา คำว่า story ตรงไหน story ที่มันเกี่ยวกับตัวเด็กนักเรียนที่เขาบอกว่าพ่อแม่ป่วย เขาไปดูแลอะไรยังไง เขาเป็นคนยอมทุ่มเทเสียสละกตัญญูกับเด็กอย่างไร จะทำอย่างไรให้กรรมการประทับใจ ช่วงที่สถาบันครอบครัวก็คือคุณแม่เดินลงไปเลย คุณแม่ไม่แต่งต้องแต่งตัวสวยหรอก วันนี้รู้อยู่ว่าแต่งตัวสวยที่สุด วันนั้นคุณแม่แต่งตัวไม่ต้องสวย เอาแบบตามสภาพนึกออกไหมฮะ สุดท้ายก็คือเด็กไปกราบคุณแม่อยู่ตรงหน้าเนี่ย กรรมการเขาเห็นอ่ะอุ้ย คนคิง stand up เลย รู้จักไหม นั่นแหละนี่คือจะเรียกกรรมการได้ทั้งหมดเลย เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราจะได้และสุดท้ายก็คือมันจะจบด้วยตัวเด็กไม่ใช่มาจบอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่มาจบอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านจะต้องวางลำดับเลยไล่จากเรียงกันหนึ่งสองสามสี่ไล่มาให้มันจบอยู่ตรงนี้ให้ได้ หรือออกไปข้างนอกเสร็จแล้วเข้ามาปั๊บแล้วมาลงที่ครอบครัวให้ได้ มันจะจบแบบสมบูรณ์ ทุกอย่างทุกคนจะปรบมือให้กับเด็กนักเรียนตรงนี้เลย โอ้โห นั่นคือภาพของเราแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นฝากว่าให้ไปสร้างสตอรี่แบ่งหน้าที่กันไปให้ชัดเจน มือ ไอ ซี ที ก็มีดีเยอะแยะไม่ทำไม่เอา ไปจัดการให้เรียบร้อย สุดท้ายมาอยู่ที่นี่ เข้าใจตามนี้เนาะ แล้วผมพูดไปเดี๋ยวพี่น้องเราจะไม่ได้พูด ต่อไปนี้จะให้ทางท่านผู้ทรงเราไปเจาะที่ตัวเด็ก ว่าเด็กเขาที่นำเสนอที่เห็นเนี่ยเขาทำอะไรยังไง แล้วได้อะไร นะครับ สิ่งที่เราไม่พูดนี่คือมันดีอยู่แล้ว